กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 136 ประจำเย็นวันศุกร์ที่ 14 เดือนกุมภาพันธ์ พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาฝากพี่ๆ1ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งเป็นพี่ๆที่ 200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภาด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันศุกร์จะเป็นสมเด็จนะคะ สมเด็จเก่าค่ะ รายการที่ 1 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 เป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ รุ่นสร้างบารมีปี 2519 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ รายการที่ 3 นะคะพี่ค่ะ ปี 2515 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นพระปิดตาหลังแบบเนื้อผงคุกลักนะคะ พระปิดตาหลังแบบเนื้อผงคุกลักค่ะ รายการที่ 4 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เหรียญสี่เหลี่ยมหลวงพ่อแช่มวัดท่าฉลองนะคะ เหรียญสี่เหลี่ยมหลวงพ่อแช่มวัดท่าฉลองค่ะ รายการที่ 5 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 6 นะคะ รายการที่ 6 เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่ 6 นะคะพี่ๆค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ ปี 2482 นะคะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ รายการที่ 7 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 เป็นหลวงปู่แพ้ววัดรางหมันนะคะ ปู่แพ้ววัดรางหมันค่ะ รายการที่ 8 นะคะ ต่อไปรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ รายการที่ 9 นะคะ ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นหลวงพ่อรวยหน้ากากทองนะคะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะ หน้ากากทองค่ะ รายการที่ 10 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 11 ค่ะ 11 เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ รายการที่ 11 นะคะ ต่อไปรายการที่ 12 ค่ะ 12 เป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ พญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองค่ะ รุ่นสุขใจค่ะ รายการที่ 12 นะคะ ต่อไปรายการที่ 13 ค่ะ 13 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ รายการที่ 13 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 14 ค่ะ 14 เป็นหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่ขารายการที่ 14 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะ15เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะ16เป็นหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะรายการที่16นะคะ ปี2557นะคะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะ รายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17ค่ะ17เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะรายการที่17ค่ะพี่ค่ะ ต่อไปรายการที่18ค่ะ18เป็นหลวงปู่ทวดหลังเตารีดนะคะ ปู่ทวดหลังเตารีดค่ะรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19ค่ะ19เป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงค่ะรายการที่19ค่ะ ต่อไปรายการที่20ค่ะ20จะเป็นหุ่นพยนต์หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ หุ่นพยนต์หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่ค่ะรายการที่20ค่ะพี่ๆค่ะ ครบแล้วทั้ง20รายการนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะย้ำไปอีกทีนะคะพี่ๆ084ค่ะ7211933สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ